ครับ
สวัสดีครับพี่แชมป์ครับโอ้โหมาสมกับที่มาไกล
ครับผม <laughs> ครับผม
สามคน
ครับ
สุดหล่อกันเลยที่สตูลเป็นไงบ้าง
ก็น้องทุกคนตั้งใจทุกคนครับแต่ว่า
เออ
ต้องขอโทษทีมงานเสี่ยสมานด้วยครับสอสมานการเม้นครับ ที่
เพชรสาแสบ
เพชรแสนแสนแสบ
ทำไมเมื่อเช้าดูจะ
ทำทำน้ำหนักไม่ได้ครับ
เกินเยอะเหรอพี่
เหลืออยู่เกินอยู่จุดเก้าครับผม
อ๋อมันยังไงมันทำเยอะเหรอ
ครับผม คือเราไม่ทำเยอะครับทำได้ปกติอะครับ แต่ว่า
เออ ฝนตกเหรอ
ฝนตกครับ มามาตั้งแต่วันวันศุกร์อะครับทำทำน้ำหนักสองวันวันละสองชั่วโมง
อืม
เช้าสองเย็นสองอย่างเงี้ย
อ๋อมันฝนตก
คราวนี้มันฝนมันตกคราวนี้เหงื่อไม่ออกครับ
เออเออเออ อ๋อแต่
วิ่งเยอะแล้วล้าครับ
แต่ว่าร้อยยี่สิบสองปอนด์ก็น่าจะยังทำได้อยู่
ทำได้อยู่ครับ
ยังยังป้องกันแชมป์
ครับผม
ราชดำเนินได้อีกหลายไฟต์
ได้ครับได้ครับ
เออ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 แล้วเออวันนี้ได้ฉีดเยอะไหมครับเพชรนำเพชรสาแสบ
ครับผม เพชรแสนแสบได้ได้ห้าหมื่นครับผม
แล้วผลงานโดยรวมพอใจฟอร์มของน้องเขาไหมฮะ
ก็พอใจครับ เพราะว่าทุกไฟต์อ่ะเด็กตั้งใจทุกคนครับผมครับผม
ครับ อ๋อเออเออเออคือวางแผนมาแรกกะมาแรกเลย
ครับผมเอาอาศัยเอาลูกหนักวัดนะครับ
อ๋อแล้วอีกคนนึงเพชรนำชัยเป็นไงบ้างครับ
ก็ก็เพชรนำชัยก็วันนี้ ไม่เต็มเวทหน่อยครับ
อ้าวเหรอ
ปกติน้ำหนักน้อยครับ น้ำหนักแค่เราต่อยได้ร้อยเก้าร้อยสิบเราก็ต่อยได้ครับ
เท่าไหร่ฮะ อ๋อโอ้เหรอ
แต่วันนี้มาต่อยร้อยสิบสาม
โอ้ใหญ่ไปเนาะเพราะว่าต่อยปูนเสือก็ร้อยสิบสี่เลยแต่ว่าสามารถ
ใหญ่ครับ ใช่ครับ มันเด็กมันไม่
ร้อยสิบได้เลยใช่ไหมฮะ
ได้ครับร้อยเก้าร้อยสิบก็ได้ครับ
เออเออวันนี้โอ้สามแชมป์สมกับที่มาไกลเป็นไงพี่
<laughs> ก็ขอบคุณเอฟ
เอ้ยไม่ให้สามแชมป์สามวิน
ซี ครับ ครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ที่ติดตามครับผมก็ฝากติดตามค่ายมวยสจารุวรรณด้วยครับครับผม
ครับ แฟนมวยเขาถามมาอาจารย์ซ้อมยังไงถึงแข็งแรงขนาดนี้
ครับ ตามทรงครับ
ยังไงนะ
<laughs> ตามทรงครับมวย
ตามทรง
มวยอาวุธหนัก
เออ
มวยอาวุธหนักก็ต้องแข็งแรง
แข็งแรงไว้ก่อน
ได้ครับ
คืออาจารย์เน้นอะไรซ้อมเน้นอะไรเป็นพิเศษทำไมแข็งจัง
ส่วนมากก็เน้นเตะเป้าครับเน้นเตะเป้า
อ๋อเตะนานนะครับ
ไม่นานครับ ก็เตะยี่สิบห้านาทีครับ
ออกแบบเร่งเร่งเลยอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ก็ธรรมดาครับ ก็ไม่เร่งนะครับครับผม
หรอโอ้โหคุณภาพมากอ่ะขอบคุณมากครับอาจารย์ชื่นชมชื่นชมสุดยอดสุดยอดครับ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 
ครับผม ขอบคุณครับพี่หนุ่ยครับครับ